ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำเป็นภาษาไทยสำหรับหัวข้อบัลแกเรีย New Gun 2025 พร้อมราคาและรวมชื่อช่อง Auto Update โดยไม่มีหัวข้อหรือตัวหนาและเว้นวรรคตามที่คุณต้องการครับ Auto Update ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือพื้นที่สำหรับผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์และข่าวสารใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินหรืออาวุธล้ำสมัย ถ้าคุณชอบติดตามนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Update เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับปืนใหม่จากประเทศบัลแกเรียที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2025 ซึ่งเป็นปืนที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการทหารและผู้ที่สนใจด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ปืนรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า Arsenal ARM 25 Tactical ซึ่งเป็นผลงานของบริษัท Arsenal Ad ที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตอาวุธมายาวนาน ARM 25 Tactical เป็นปืนจู่โจมที่พัฒนามาจากพื้นฐานของ AK-47 โดยมีการปรับปรุงหอลายจุดเพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจยุคใหม่ ทั้งในด้านความแม่นยำน้ำหนักและความทนทานตัวปืนสามารถใช้กระสุนขนาด 5.56 x 45 มิลลิเมตร NATO และ 7.62 x 39 มิลลิเมตรได้โดยมีระบบเปลี่ยนลำกล้องที่ง่ายและรวดเร็ว ปืนรุ่นนี้มาพร้อมรางพิคาทินี่ด้านบนและด้านข้าง เพื่อรองรับการติดตั้งกล้องเล็ง ไฟฉายเลเซอร์ หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ โครงสร้างของปืนทำจากโพลิเมอร์คุณภาพสูงที่มีความทนทานและน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการใช้งานระยะยาวในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือในเมือง ARM 25 Tactical ยังมีระบบลดแรงถีบที่ได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้การควบคุมปืนขณะยิงต่อเนื่องเป็นไปอย่างราบรื่น แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตอบโต้รวดเร็ว สำหรับราคาของ ARM 25 Tactical ในปี 2025 นั้นอยู่ที่ประมาณ 2,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 80,000 บาทไทยราคานี้สำหรับการสั่งซื้อภาครัฐหรือหน่วยงานความมั่นคง ส่วนราคาสำหรับบุคคลทั่วไปหากวางจำหน่ายในอนาคตก็อาจแตกต่างกันไปตามภาษีและค่าขนส่ง การเปิดตัวของ ARM 25 ถือเป็นก้าวใหม่ของบัลแกเรียในอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธที่กำลังกลับมาเติบโตอีกครั้ง ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ทำให้ปืนรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศ หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาวุธ เทคโนโลยีและอัปเดตล่าสุดจากทั่วโลกอย่าลืมติดตามช่อง Auto Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ